เรามาดูตัวสินค้า Lomasoft Operator Assistant นะครับ ในในที่นี้เราจะ add on ตัว vtiger CRM เข้าไปด้วย เดี๋ยวผมแนะนำตัวตัวเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับสำหรับตัวเซิร์ฟเวอร์ของตัว Lomasoft Operator Assistant เนี่ยก็จะประกอบด้วยส่วนของเอ่อเอ่อ keypad นะฮะ ปุ่มกดตัวนี้สามารถกดเพื่อจะโทรไปสายข้างนอกได้ แล้วก็ extension monitor นะฮะ เป็นคล้ายๆกับ ดี เอส เอส console ใครใช้งานก็จะมีเบอร์โชว์ขึ้น แล้วก็จะมีเวลาโชว์ว่า โทรไปแล้วกี่นาทีนะฮะ แล้วก็จะมีเบอร์โทร ขึ้นว่าติดต่อเบอร์อะไร อันนี้ผมลองยกเครื่องหมายเลขสามศูนย์สองนะครับ พอผมยกเนี่ยก็จะโชว์ว่ามีการยกสาย สามศูนย์สอง นะครับ แล้วผมก็วางสายไปก็จะโชว์ ก็จะก็จะมีวางสายนะครับ อันนี้สีแดงนี่ก็แสดงว่ามีสัญญาณกระดิ่งเข้ามา อันนี้ หนึ่งศูนย์สี่ กำลังยกขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นในตัวของ Lomasoft Operator Assistant ซึ่งเราใช้งานอยู่เนี่ยจะโชว์ extension ภายในทั้งหมดสถานะต่างๆ การใช้งานนะครับ เสียงกระดิ่งดัง วางสาย โชว์ Caller ไอ ดี โชว์เวลานะครับ ตัวสำหรับตัวเซิร์ฟเวอร์ของเอ่อ Lomasoft Operator Assistant ทีนี้ไปดูที่ตัว Agent นะครับ ตัว Agent เนี่ยจะไม่มีตัว Monitor ดี เอส เอส จะไม่มีตัว Monitor ของ Extension แต่จะประกอบด้วยตัว vtiger CRM ซึ่ง Add on เข้าไปในหน้าต่างของตัว Agent ดังนั้นโปรแกรมลูกค้าสัมพันธ์เนี่ยก็จะมารวมอยู่ในตัวนี้เลย หมายความว่าจะโชว์ Caller ไอ ดี และมีรายละเอียดของลูกค้าสัมพันธ์ รายละเอียดของลูกค้ารายนั้นๆ โชว์ขึ้นมาหลังจากที่เรารับสาย นะครับในตัวของ Agent ดังนั้นตัวของ Lomasoft Operator Assistant เนี่ยจะประกอบด้วย สาม ส่วนด้วยกันก็คือ Lomasoft Operator Assistant ซึ่งเป็น Server Operator Assistant ซึ่งเป็นตัว Agent และก็เป็นตัว vtiger CRM ซึ่งเป็น Open Source นะครับ